สวัสดีครับนักเรียนหลังจากที่เราได้ศึกษารูปแบบของประโยคและวลีไปแล้ววันนี้เรามาดูลักษณะของประโยคกันบ้างนะครับในหัวข้อประโยคเพื่อการสื่อสารจะเน้นประโยคที่สนทนาประโยคพูดเป็นหลักเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับประโยคหมายถึงถ้อยคําหรือข้อความที่มีใจความสมบูรณ์ประกอบด้วยสส่วนสําคัญคือภาคประธานและภาคแสดงเช่นพี่เดินเร็ว คนขับรถไม่สบายส่วนประกอบของประโยคประโยคมีส่วนประกอบที่สำคัญ2ส,ส่วนคือภาคประธานคือส่วนของผู้ทำอาการหรือบทประธานอาจมีส่วนขยายหรือไม่มีก็ได้คำที่ทำหน้าที่ผู้กระทำอาการได้แก่คำนามหรือคำสรรพนามเช่นพี่ร้องเพลงได้ไพเราะ ฉันเป็นนักกีฬาภาคแสดงคือส่วนที่แสดงอาการหรือบอกการกระทำของประธานคําที่แสดงอาการได้แก่คํากริยาและต้องประกอบด้วยบทอื่นๆเช่นบทกรรมบทประกอบกริยาหรือส่วนเติมเต็มอาจมีส่วนขยายหรือไม่มีก็ได้ในประโยคหนึ่งต้องมีส่วนประกอบอย่างน้อยสองบท คือบทประธานและบทกริยาจึงจะสมบูรณ์เรามาดูตัวอย่างกันเลยเด็กไทยสนใจสิ่งแวดล้อมยายทำขนม ต่อมาเรามาดูชนิดของประโยคกันดีกว่าว่ามีชนิดไหนบ้างประโยคแบ่งตามลักษณะของประโยคพิจารณาจากคำที่แสดงความหมายของคำว่าประโยคมีลักษณะแบบใดมีสี่ชนิดคือประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำถามและประโยคคำสั่งต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างประโยคทั้งสี่ชนิดกันนะครับ ประโยคบอกเล่าคือประโยคที่มีเนื้อความบอกให้ทราบหรือแจ้งเรื่องราวเช่นพ่อเป็นตำรวจฉันเป็นนักเรียนฉันชอบอ่านหนังสือประโยคปฏิเสธคือประโยคที่บอกถึงการไม่ยอมรับข้อเสนอ หรือข้อตกลงต่างๆเช่นแม่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยฉันไม่ต้องการทำการบ้านฉันไม่รักเธอเป็นต้นประโยคคำถามคือประโยคที่ต้องการคำตอบในสิ่งที่ถามเช่น อะไรอยู่ในกล่องใบนี้เหตุใดถึงมาโรงเรียนสายเธอจะไปดูหนังกับฉันไหมเป็นต้นประโยคคำสั่งคือประโยคที่บอกให้ผู้ฟังได้ปฏิบัติตามทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือไม่ให้ทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เธอจงทำงานที่ครูสั่งให้เสร็จห้ามออกนอกบ้านเวลากลางคืนอย่าส่งเสียงดังเป็นต้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับลักษณะของประโยคทั้ง4แบบประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำถามและประโยคคำสั่งซึ่งจริงๆแล้ว เราก็ใช้ประโยคพวกนี้ในชีวิตประจําวันของพวกเราอยู่แล้วครับนักเรียนลองแบ่งแยกดูนะครับว่าประโยคพูดประโยคไหนเป็นประโยคอะไรแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสําหรับวันนี้สวัสดีครับ